สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Lucky Life by Kate ทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะพบกับเกดอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปเรื่องของการอาบน้ำ เห็นไหมคะ บรรยากาศอยู่ในห้องน้ำแบบนี้ พอดีว่าจะอาบน้ำแล้วเพิ่งนึกได้ อุ้ยวันนี้ลูก ลูกหมูค่ะ ลูกหมูอยู่ข้างหลัง เด็กชายตัวน้อยนะคะ อาบน้ำอยู่ค่ะ กำลังแช่ฟองสบู่อย่างสนุกสนานนะคะ ก็วันนี้จะขอพูดในเรื่องของการอาบน้ำของคนที่เป็นโรคปวดนะคะ โรคไฟโบไมเจียหรือว่าพวกกล้ามเนื้ออักเสบหนีบเส้นประสาทนู่นนี่นั่นเนี่ยค่ะ ก็คือเราปวดอยู่นั่นแหละอะเราปวดอยู่จะทำอาบน้ำยังไงให้หายปวดละกัน อาบน้ำอย่างไรให้หายปวดกับเกดค่ะ <laughs> ตอนแรกนะคะก็คือหลังจากที่เตรียมเสื้อผ้าแล้วนะคะ เราก็อาบน้ำปรับอุณหภูมิน้ำให้เป็นน้ำอุ่น น้ำอุ่นปกติธรรมดานะคะ น้ำอุ่นธรรมดาไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ ไม่ใช่ค่อนไปทางร้อนนะคะ ขออุ่นธรรมดาในการชำระล้างร่างกายสิ่งสกปรกออกจากร่างกายนะคะ แล้วตอนที่เราจะถูสบู่นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับหน้านะ หน้านี่คือว่าจะล้างที่อ่างปกติ เพราะว่าถ้าเกิดหน้าเราไปเจอน้ำน้ำร้อนเนี่ย มันจะทำให้รูขุมขนกว้าง อ่ะ ทีนี้พอเราอาบน้ำน้ำอุ่นแล้ว เราจะถูสบู่ ในระหว่างที่ถูสบู่ค่ะ ให้เริ่มปรับอุณหภูมิน้ำให้มันสูงขึ้น ให้มันร้อนขึ้น ใช้คำว่าร้อนขึ้นนะคะ ใน ในอุณหภูมิที่ร่างกายและผิวหนังของตัวเองรับได้นะ ไม่ใช่ว่าโหร้อนจัดแล้วคุณเกดร้อนจัดขนาดนี้ผิวพี่ไหม้ผิวพี่พอง ไม่ใช่นะคะ นะคะ รบกวนดูอุณหภูมิดูความต้านทานความ ความหนังหนาของตัวเองด้วยนะคะ ว่าทนไหมกับอุณหภูมิน้ำร้อนขนาดนั้นนะคะ อ่ะ แล้วพอถูสบู่เสร็จเราใช้น้ำร้อนจัดนะคะในการล้างตัวนะคะ ล้างให้นานๆหน่อยค่ะ ล้างถูไปถูไปนะคะ ให้นานที่สุดนะคะ แล้วลดอุณหภูมิให้อยู่ในน้ำเย็นปกติ อ่ะ พอน้ำเย็นปกติแล้วใช่ไหมคะ อีกรอบหนึ่ง น้ำเย็นปกตินะ ก็ไม่ต้องนานเหมือนกัน ขออีกรอบหนึ่งนะคะ ในเรื่องของน้ำอุ่น พอน้ำเย็นรอบแรกแล้วใช่ไหม เปิดอุณหภูมิใหม่ เปิดอีกทีนึง เอา เอาให้ร้อน คราวนี้เอาให้ร้อนจัดเลย ร้อน ร้อนจัดจริงๆ เพราะว่าอุณหภูมิ ร้อนร่างกายเราเริ่มชินละ ร้อนจัดๆเลย แล้วเอาฝักบัวตรงนั้น ถ้าบ้านใครเป็นฝักบัวที่เป็นอุณหภูมิ ไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เอามาฉีดไอ้ตรงส่วนที่แบบคอบ่าไหล่หลังก้นสะโพกขาอะไรที่มันแบบมันปวดมันเมื่อยเหลือเกินนะคะ ใช้เป็นแบบวารีบำบัดนะคะ ให้มันนวดค่ะ อ่า ฝ่าเท้านะคะ ก็ยกฝ่าเท้าขึ้นมา ยกฝ่าเท้าขึ้นมาแล้วก็น้ำฉีดฝ่าเท้าสำหรับคนที่เป็นพวกรองช้ำนะคะ เส้นมันกองอยู่ที่กลางเท้าอย่างเงี้ยค่ะ เอาฝักบัวน้ำร้อนนะคะฉีดนะคะ ช่วยบรรเทาอาการปวดอาการเจ็บได้นะคะ อ่ะ ทีนี้พอใช้วารีบำบัดฉีดฉีดทั่วแล้วนะคะ จนเราพอใจแล้วค่ะ ก็ปรับอุณหภูมิน้ำค่ะ ให้ไปอยู่ในน้ำเย็นปกติ ก็คือไม่ได้เปิดน้ำอุ่นอะไรทั้งสิ้น ล้างตัวนะคะ ให้ปิดรูขุมขนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้ผิวแห้งนะคะ อันนี้ค่ะ จำเป็นมากนะคะ ที่ไม่ใช่แบบอาบน้ำร้อนเสร็จแล้วเดินขึ้นเลย ปิดก่อน ปิดรูขุมขนด้วยน้ำเย็นก่อนค่ะ รอบหนึ่งแล้วออกมาก็เช็ดตัวให้แห้ง สำคัญตอนเช็ดตัวเหมือนกัน เช็ดตัวนะคะ ต้องเช็ดให้แห้งจริง แห้งสนิท ถ้าใครคิดว่าแห้งไม่สนิทนะ เอาไดร์มาค่ะ ไดร์เป่าผม เอาไดร์นะคะ เปิดนะคะ เป่าเป่าทั่วตัวทั่วแขนทั่วขาเป่าย้อนรูขุมขนค่ะ ย้อนรูขุมขนนะคะ ย้อนขึ้นนะคะ ย้อนขึ้น เพื่อให้ร่างกายแห้งสนิท ห้ามให้ร่างกายชื้น การที่ร่างกายชื้นมันก็ทำให้อาการปวดอะค่ะ ไม่หายได้เหมือนกัน อ่า ร่างกายชื้นมีอะไรบ้าง ก็นอกจากกินน้ำแข็งเย็นๆแล้ว สระผมตอนกลางคืนแล้วเป่าผมไม่แห้งหัวเปียกๆ สระผมจะกลางวันหรือกลางคืนก็แล้วแต่ ถ้าเป่าผมไม่แห้งนั่นคือร่างกายชื้นนะคะ แล้วก็อาบน้ำนะคะ เช็ดตัวไม่แห้งแล้วใส่เสื้อผ้าเลย นั่นคือร่างกายชื้นนะคะ ถ้าไม่อยากร่างกายชื้นไดร์เป่าผมค่ะ เป่าตัวมันเข้าไปค่ะ เสียเวลานิดนึง แต่มันรักษาอาการปวดของเราได้ดีจริงๆ วันนี้นะคะ คลิปไม่ต้องยาวค่ะ เอาสั้นๆค่ะ ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาก พูดกันสดๆตรงนี้เลย บอกแล้วนะ อาบน้ำยังไงให้หายปวด ทำตามเกตแล้วอาการจะดีขึ้น วันนี้สวัสดี